ต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่เปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ ตอนนี้ก็เราอยู่กับผู้ที่ walk in กันมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันมา แต่คือผมให้เวลา 3 นาที กฎกติกาล้มห้ามซ้ำ โอเคนะครับ เข้าใจกันนะ ล้มห้ามซ้ำนะ ให้เกียรติกันด้วยนะครับ โจ3ทีคือเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ถือว่า ล้มโอเคไหมครับ โอเคไหมฝั่งนี้ โอเคนี้ฝั่งนี้โอเคไหมครับ โอเคครับ จับมือนะครับเป็นหมัดเลยครับ ถอยกันคนละ3 ก้าวครับมา โอเคนะ โอเคไหมโอเคไหมหรือว่ามีใครอยากกัน1-1มันต่อได้จบกันจริงๆ อะไรนะ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ พวกเราเป็นไงบ้างจบกันไหม
ได้พี่ได้พี่
จบกันจริงๆนะ
ว่าจบพี่เขียบ
จากฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจบกันจริงๆไหม ครับ อันนี้ ดูแลกันด้วยนะพี่ขอนะศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนะโอเคสุดยอด
เก็บ
นี่แหละครับ ความรุนแรงเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นภาพอันนี้คืออุดมการณ์ของ Fight Club Thailand ยังไงไว้เจอกัน